สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บนเจ้าตัว Epic Games นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้าชื่อของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ Display Name หรือว่าชื่อที่แสดงให้คนอื่นเห็นนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าตัวเข้าเกมหรือว่าตัว Launcher ของ Epic ขึ้นมาก่อนนะครับ และก็ให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ จิ้มลงไปหนึ่งที และก็ให้ไปที่เมนู Account นะครับ หรือว่าบัญชีนะครับผม จากนั้นเขาก็จะเปิดขึ้นมาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครเขาให้ล็อกอินก็ล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ ตรงที่เขาเขียนว่า Display Name นะครับ ให้กดไปที่ปุ่มสีฟ้าๆทางด้านหลังตรงนี้นะครับผม ชึบ แล้วก็ในช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปได้เลยครับผม ชื่อใหม่นะครับ ส่วนในช่องข้างล่างตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อเดียวกับด้านบนนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กให้ตรงกันนะครับผม อ่า ผมก็จะ Copy มาเลยแบบนี้ ให้ทั้งสองช่องนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆกดไปที่ติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ต้องรออีก สอง อาทิตย์นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชัวร์แล้วว่าจะต้องการจะเปลี่ยน ก็กดไปที่ Confirm สีฟ้าๆตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นแถบเขียวๆแบบนี้ขึ้นมาก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ชื่อของเราตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยครับผม จากนั้นในหน้าตัวเข้าเกมหรือว่าตัว Launcher ของ Epic นะครับ ให้เพื่อนๆกดปิดไปหนึ่งที แล้วก็ไปดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาใหม่ครับผม จากนั้นก็ลองไปคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราดูนะครับ ชึบ อ่า แล้วลองสังเกตดูชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ